จักรร่ำรวยเป็นจักรที่เย็บก็ได้ปักก็ดีนะคะ ได้ทั้งสองแบบในหนึ่งรุ่นนะคะ หน้าตาการ หมวดเย็บผ้าของเขานะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะรังดุมก็มีให้เลือก 9 แบบเลย ส่วนลายนะคะมีให้ถึง 15 ลาย 42 ลายนะ เห็นไหมคะ อันนี้หน้าหนึ่ง ยังมีแถมหน้า 2 ด้วยนะ หน้า 2 ก็เยอะ มีให้ทั้งหมดกี่ลายนี่เรามาดูกัน โอ้โห นี่ลายตกแต่งก็มีเยอะ ลายเย็บตะเข็บพื้นฐานก็มีเยอะ ฟังก์ชันใช้งานก็ง่ายนะคะ มีทั้งเท้าเหยียบและก็ใช้ปุ่มกดได้ด้วย ปุ่มกดก็คือตัวนี้นะคะ ฟังก์ชันโดยรอบของเขานะคะ ก็จะใช้งานง่ายเหมือนจักรทั่วๆไปนะคะ มีผังการร้อยด้ายให้พร้อมเลยนะคะ การกอก็สวยการร้อยด้ายเราก็มีครบเลย มีแบบเป็น free arm ด้วยนะคะ เอาไว้ใส่ขาสอดขากางเกงนะคะ เพื่อเวลางานเย็บของเราจะได้เยอะนะคะ ส่วนถ้าเราไม่อยากเย็บแล้วเราอยากไปเปลี่ยนปักมั่ง เราก็มีฐานปัก เป็นเวอร์ชั่นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนตีนผี เป็นตีนผีสำหรับปักนะคะ จะมาคู่กันนะคะ จักรปักรุ่นนี้นะคะ จะมีสะดึงให้ 2 ไซส์ ไซส์ 10x10 นะคะ แล้วก็ไซส์ 10x23.5 นะคะ ได้ใหญ่ๆเลย ได้ทั้งใหญ่ ได้ทั้งเล็กเลยนะคะ เห็นไหมคะ ได้ทั้ง2แบบเลยในรุ่นเดียว ได้ทั้ง2ขนาดด้วย แล้วก็ได้ฟังก์ชันทั้งโหมดเย็บและโหมดปักด้วยนะคะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นโหมดปักนะคะ เราก็ปิดเครื่องใส่ฐานตัวนี้นะคะ เปลี่ยนตีนผี แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้โหมดปักแล้วนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆเขาก็ใช้งานง่ายมากเลยนะคะ สำหรับอันนี้นะ เราเลือกมา เราจะผสมลายเย็บก็ได้นะ เรามาดูกัน เราจะผสมลายเย็บแบบนี้ก็ได้ ได้หลายๆอย่างเลย เห็นไหมคะ ในหนึ่งอันเราจะผสมกี่ลายก็ได้เนาะ เอาลายสวยๆกันมั่งก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม เขาก็จะมีบอกเลย เวลาเราพร้อมเริ่มเย็บเราก็กดตัวนี้ได้เลย พอกดตัวนี้ปุ๊บจะเริ่มปุ่มเพแล้วก็สีเขียวแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ร่ำรวยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ